บางทีแบบรุ่นพี่ของบุ๊กที่แบบเขาเคยรู้จักกับตาลเลยก็แบบตาลตาลรู้จักพี่คนนี้ไหมเออเนี่ยเรารู้จักเราเคยคุยอย่างนี้อย่างนี้นะ
อ่า
มันก็จะมีเรื่องแบบพาไปได้ง่ายขึ้น
ครับ อืม
อ๋อแม่บุ๊กเป็นแฟนคลับน้ำอ๋อแม่บุ๊กเป็นแฟนคลับน้ำ
อืม
แม่บุ๊กเป็นแฟนคลับน้ำใช่ก็เลยแบบว่าเอ้ยเนี่ยส่งรายการ
ใช่ อ๋อนี่คือวิธีการวิธีการตีสนิทกูเหรอ
Make friend
เออ
ตีสีตีสี
ส่งเหมือนแบบชิงโชคอะไรเงี้ยก็เลยเฮ้ยเฮ้ยเนี่ยได้รางวัลจากที่น้ำเป็น
เออ
อ๋อ
พิธีกรเลยนะอะไรเงี้ย
อื
เออตลกมากเลยแล้วแม่เขาเป็นแฟนรายการจริงๆคือเขาตอบคำถามชิงรางวัลจากรายการเรื่อยๆแล้วเขาก็จะใช้ความแบบอย่างเงี้ยค่ะก็มาตามของรางวัลกับหนูว่าแบบ
ม อืมอืม
เฮ้ย
แม่ ตามคนละว่ากัน
ใช่เฮ้ยของของแบบยังไม่ส่งเลยอะสัปดาห์นี้อะไร
อ๋อแม่แม่มีทวงด้วย
ใช่แล้วหนูแบบเออกูเป็นพิธีกรไงกูก็ทำตรงนี้จบแล้วกูกลับบ้านไงกูไม่รู้หรอกว่าเขาแจกอะไรเมื่อไหร่วันไหนกูก็พูดไปแค่นั้นน่ะ
โอ้ อ่า อ่าใช่ใช่ อ่าฮะ
หนูก็ไปทำงานหนูก็พี่พอดีเพื่อนในวงหนูว่าแม่มันเป็นคนส่งมาจากรายการ ของของเทป
ของแม่เขาได้ยัง
ของเทปปีใหม่พี่ส่งยังพี่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบเออเดี๋ยวจะส่งเพราะช่วงนี้พี่ยุ่งอะไรเออไม่มีอะไรพี่หนูถามเฉย
อ่า อ๋อ อ่า
เออ
ดูมันดิ
ไม่ไม่ได้สนิทแบบนี้ไม่ได้เลย เดี๋ยวนี้ไม่ได้
โปรดจะบอกให้รู้ว่ารักเธอเปลี่ยนไปเธอหมดใจตอนไหนจากคนรักกลายเป็น